สัญญาณเนี่ยรอกันสักครู่ครับเอาครับสัญญาณมาเวลาเดินครับ เวสิตดอทอาร์โอ้ยโอ้มาได้ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาแล้วก็ปาดมาโอ้ยแล้วเรียบร้อย แล้วจ้า แล้วจ้า แล้วมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับของเชียงใหม่ เอฟ ซี ฮะ โดยเจ้าเคครับพิษณุศักดิ์ ยกมาลูกนี้ ยังไงครับแล้วมายังไงแล้วใส่ซ้ายมาแล้วก็เรียบร้อย พิชัยใส่ซ้ายยังติดครับแล้วบอลไปเข้าทางของสุพลมาอย่างนี้อ่าตัดบอลมาได้ครับขึ้นมากันต่อโอลานว่าไงครับย้อนมาโอลาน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 จะไปไหนโอ้โห แล้วใส่มาเรียบร้อยครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ โอ้โห มาดูครับ แล้วเรียบร้อย ซี โช เมรักาจารี มาดูครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับ ยกมาแล้ว เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ครับ เป็นหน้าของ ผู้เล่นหมายเลขสิบครับ ลี ชูยอง เชียงใหม่ เอฟ ซี ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ บอลอยู่ที่โพเดต โพเดตปาดมาเมธัสใส่ขวาเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย นาที มาแล้วจ้า
สำหรับเป็น
ท่านผู้ชม โอ้ เหลือจะเชื่อกุกกุกกู แล้วก็นาที่บอดออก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 มาแล้วจ้า แล้ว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 จ้า
สโมสรเบต้าเสมอกับ สโมสรเชียงใหม่เอฟซี สามประตูต่อสาม